แย่มากพอตัดเข้าวิดีโอปุ๊บ เสียงหายอ่ะ เข้าบลูทูธรถที่ไรเป็นอย่างนี้ทุกที่เลยอ่ะ ตอนนี้คือตอนเช้าที่กำลังจะไปใส่บาตรแล้วฝนมันตก ตกเปียกเลย ก็เลยไม่ได้ถ่ายอะไรแบบจริงจังเพราะว่ามันแฉะแมะมาก ค่อนข้างจะรกรุงรัง ใส่ชุดผ้าไทย เขาให้ใส่สีเหลือง แล้วก็เอาผ้าถุงสีเหลือง เสื้อขาว อธิบายนู่นนี่นั่นไปตามนั้นแหละ โอ้ ไม่ได้ฟีลเลย มาซื้อข้าวเหนียวหมูแล้ว เมื่อกี้ใส่บาตรไปแล้วหนูจอดน้องปันทิ้งไว้เห็นไหม ถ่ายบัตรไม่ได้ เมื่อกี้ฝนมันตกอ่ะ เราก็ดูพลุงพลัง ใส่บาตรเรียบร้อยแล้วนะ ได้ใส่พระสองรูป แต่ไม่ได้ถวายปัจจัย แต่ไม่เป็นไร ได้ถ่ายสองรูป เพราะว่าฝนมันตกอ่ะ ดูดิ ผ้าถุงเปียกหมดเลย อันนี้มาซื้ออาหารเช้าข้าวเหนียวหมูปิ้ง แล้วก็เดี๋ยวไปรับขนมเค้กกล้วยหอมมาไปแจกที่หมอ น่ารัก Siri เป็นคนน่ารักแล้วเดี๋ยวสายๆไปบริจาคเลือด เดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกทีนะ เดี๋ยวจะล่วง ได้ใส่บาตร ได้ข้าวเช้า ได้ขนม แล้วก็ได้กาแฟด้วย อุ๊ย ดีนะไม่ลง ร้านนี้ชอบ ไม่ใช่กาแฟหรอก ร้านนี้ชอบกินโกโก้ อร่อยดี ฝนตกก็ยังชิลถ่ายรูป ถ่ายวิดีโอ ไม่กลัวฟ้ากลัวฝนกันเลยทีเดียว แค่นี้แหละ ทั้งตึกยังไม่มีใครมาเลย มีแต่แม่บ้าน ไปเริ่มแจกขนมแม่บ้านกันเถอะ พี่ไก่หายไปไหนแล้ว มาป้าสาวก่อน เห็นป้าสาวคนแรก ชื่อป้าสาวขนมค่ะ
ขอบคุณค่ะกำลังอยากกินเลย
อ่านยาว เอ๊ะ หนูเห็นพี่ไก่ไปไหนกันหมดละ <laughs> มา ดูซิว่าเราจะทันในหนึ่งรอบไหม คือจะเข้าตึกเชื่อเรา ยังไงเราเห็นไม้กวาดแล้ว ใช่ด้วยได้ยินเสียง ที่จ่ายค่าขนมค่ะ
เออขอบคุณค่ะคุณน้องค่ะ
ค่ะผมไปอ่านเช้าค่ะ ไม่มีใครมาเลยจะเดินแจกขนม หมดเลยฉันไม่เห็นใครแม่บ้านก็ไม่มีใครมาแล้วเหรอคะ เห็นแต่ป้าสาวคนเดียว
อ๋อพี่ยมกับพี่ยาวขึ้นข้างบน
อ๋อไปอยู่ข้างบนเดี๋ยวลงมาอีกที
เดี๋ยวลงมา
ครับผม พี่สาวแพ้วกับพ่อก็มาอวยพรอุ๊ยดับ แต่เช้าแล้วขอบคุณค่ะ
เอายังไง
ระหว่างกินข้าวเหนียวค่ะ สองคนนี้เคย ตลกอ่ะ นั่นเลย
ร้องสิ
อ่ะร้องสิ ตลกอ่ะ
เอาใหม่เอาใหม่เอาของขวัญมาใหม่
เอาใหม่เอาใหม่
สร้างภาพเป็นชุดใหญ่
อย่าร้องสิ
อ่ะเอาใหม่เล็กเริ่มใหม่อันนี้ไม่เอาอันนี้ไม่ดี
ยังไงหนูก็ตัดได้พี่
เออมา
เปิดพัดลมไป
แบบพี่จะได้
เปิด Happy birthday to you
ไม่มองหน้าก็ได้มองกล้อง
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
ขอบคุณค่ะ ตลก
เป่าก่อนเป่าก่อนเป่าก่อน
ลองอธิษฐาน
เออ
ไปได้ไหม
เรียบร้อย
Happy birthday นะคะพี่น้องสร้างภาพกันชุดใหญ่
ขอบคุณค่ะ
พี่น้องด้วย
อาจารย์ค่ะอยู่ไหนคะ
กินหมูปิ้ง
<laughs>
เรียนหนังสือไงออกมาไม่ได้
อ่ะเอาใหม่
มารอบสองรอบสอง
ใช่เมื่อกี้ไม่ครบ
แล้วเหรอไหนแล้วมันครบที่ไหนแถมที่เอาไว้ที่ไหน
แอมเตรียมของอยู่
เมื่อกี้นบร้องเพลง อ่ะทีอ่ะมันต้องอยู่ตรงกลาง
ได้ดัง
จริงเหรอ
เอออ่ะ
พูดดังด้วยเหรอ
ไอเนมาด้วยเอาใหม่
ละครบ้าน
เอางี้เหรอ
โอเค ขอบคุณค่ะ คุณแม่มาบริจาคเลือดพาน้องปันขึ้นเนิน ได้ยินเสียงดังครึด แต่ไม่รู้อะไร เพราะว่าไปดูสกงสเกิร์ตดูทุกอย่างแหละ ไม่มีอะไรเป็นรอยเลย แต่เราใส่ของข้างหลังไว้เยอะ ก็ตะกงตะกร้าผ้าอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าอันนั้นมันล้มก็ไม่รู้อะ <laughs> ใจหายใจคว่ำหมดแม่มาทำบุญนะลูกแม่มาบริจาคเลือด หนูดังครุดเลย ตกกระจายหมดเลย <laughs> กำลังเดินไป รออาหารมาส่ง นั่งรอข้าวมาส่งอาหารมาส่งซื้อไปกิน กับแม่ตอนเย็น แล้วก็เป็นมื้อเที่ยง ไม่มาสักทีก็เลย มาบริจาคก่อนแล้วกัน แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน เดี๋ยวค่อยกลับไปกินข้าว เพราะว่าแป๊บเดียวแหละ เลือดเราไม่มีปัญหาหรอก เราเป็นคนแข็งแรง แค่นี้นะ มาแล้วจ้ะ เดินครับผม ยิ้ม
ไม่ได้ค่ะพูดมาได้ อะไรนะคะ ถ้าจ่ายได้เราเป็นอย่างเดียว
เรียบร้อยครับผม ลงค่ะ วันนี้เลือดพุ่งดีมาก คนเยอะมาก กลับละ
แต่พอรู้ว่าวันนี้พุธแล้วพรุ่งนี้พุธไป
อร่อยค่ะ เฮ้ยเป็นลมว่ะ เหงื่อเต็มตัวเลยขอซะหน่อยละ พยายามไม่อ้วกอยู่
Birthday to you. Happy birthday.
ไม่ยอมนกร้อง
ทำท่า
ไหวแล้ว
Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you.
ยาลมเต็มปากเลย ขอบคุณมากค่ะ
ขอให้สวยขอให้รวยเพียงเพียงเพียง ไม่ตัวทำอะไรทำอะไร
Happy birthday to you. Happy birthday.
ไม่ยอมนกร้องไหว
Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday
To you.
ยาลมเต็มปากเลย ขอบคุณมากค่ะ
ขอให้สวยขอให้รวยเพียงขอให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง
กินเลยกินเลยทุกคนกินเลย เปิดโลกใหม่มากอายุ36หน้ามืดจะ เป็นลมจริงจังเลย โอ้เข้ารบ อยู่กลางอันนี้ไม่ได้เลย ลืม ต้องไปแวะหลายที่ว่าจะแวะผ้าเดี๋ยวถ้าไม่ไหวก็ไม่แวะละพอจบ ได้แค่ไหนแค่นั้น ไปผ้าได้ไปอะไรได้ก็แค่นั้น เดี๋ยวต้องแวะหลายอย่างส่งขนมส่งอะไรเสร็จ พอลุกได้หน่อยหนึ่งก็ ถ่ายวิดีโอก่อนเพราะว่า เดี๋ยวไม่ปกติเดี๋ยวไม่เหมือนเดิมต้องรีบทำให้ทุกอย่างมันปกติ โอเค เดี๋ยวขอถ่ายวิดีโอเดี๋ยวขอไปส่งขนมก่อน แล้วกลับบ้านละ Happy Birthday มาไหว้มาไหว้คนเฒ่า แล้วมาเล่นกับสาว และสาวเป็นขี้มูก และสาวหน้าเป็นตูด Happy Happy Birthday เฮ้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  ว้ายฟันใหญ่เบ้อเลย มันอั้นไว้อะลูก
เสียบหลายอันอันเดียวพอแล้ว
น่ารัก ไอ้คนนี้ น่ารัก น่ารัก
ครบอายุเล็กละ
ลมแรงลมแรง
เอานี่
ปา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 ตาตึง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  ตึงตึง ตึงตึง
ไม่ได้
เต้นใหญ่เลย
เป็นไร หยุดไปเรื่อยๆห้ามลมหน่อยสิวินเนอร์
ลมเกะกำมากเลยไม่น่า
อารมณ์กลับบ้านไปเลยอารมณ์กลับบ้านไปเดี๋ยวนี้
ไปยืนบังเราใจกันอากาศมา
เอาล่มไหม
ยังไม่ได้ร้องเลยเต้นแล้วอ่ะ
เจอะ เดอะเดอะเดอะ เดอะเดอะเดอะ เดอะเดอะ อ่ะพี่ตาพี่เนอร์ตึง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  เออบังลมไว้ เออมีก้มมองด้วย <laughs> อยากดูก้มมอง <laughs> ก้มมองว่ะเอ้ยตัวน้อยมันน่ารัก
น้องไม่เห็นแล้วบางน้องมาเดียวกันนะ อ่ะเปิดเพลง เปิดเพลงเดี๋ยวกันนะ
ตึงตึงตึง มือจิ โจโจ
Happy birthday
To you Happy birthday to you
Happy birthday
to you
Happy birthday Happy birthday Happy birthday
to you
Happy birthday to you
ป้าป้า
To you
ป้าป้า
Birthday
ก็แม่วิวเหมือนจะเล่นตลก
เป่าได้ เฮ้ โอเค ถึงที่พักเรียบร้อย เดี๋ยวถ่ายวิดีโอสรุปวันนี้ก่อน แต่มันก็คร่าวๆนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มีแรงจะมา คือเป็นลมอะไม่ไหวจะนอนแล้วไม่เอาอะไรละ กลับมาจากบ้านแล้วไป happy birthday กับแม่เรียบร้อยทุกคน happy birthday แจกขนมแล้วใส่บาตรตักบาตรทำบุญกรวดน้ำ บริจาคเลือด ไหลดีไหลเร็วมากเลยทำให้วูบวันนี้นะ แล้วก็ เป่าเค้ก3 รอบ ก็ตุ๊กตาน้องซื้อมาให้ สงสารมันไม่ค่อยมีตังค์ ก็ดีอ่ะ ก็ยังคิดถึงเอามาให้โอเค แค่นี้ก่อนแล้วพรุ่งนี้ค่อยมาเล่าแบบดีๆ ถ้ามีแรงอะไรเงี้ย วันนี้ขอพักก่อนไม่ไหวละจริงๆ ฝันดีนะ ขอบคุณสำหรับของขวัญวันเกิดครบรอบ 36 ปีของเรา ที่ได้รู้จักกับคำว่าหน้ามืดแล้ว ครั้งแรก เรียนรู้ต่อไปอีกใช่ไหมยิ่งเฒ่ายิ่งเยอะไปหมดเลย ร่างกายอ๋อ แค่นี้